ได้เวลาที่น้องสาวของผมจะเติบโตไปอีกขั้น เพราะวันนี้ผมจะเปิดบริษัทให้เจ้าแนน CEO เจ้าเก่า vs CEO เด็กน้อยหอยสัง โดยผมกับแนนจะมีเงินคนละ 100,000 บาทสำหรับการจ้างพนักงานเข้าบริษัทตัวเอง เพื่อทำคลิปแข่งกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปใครจะเฟี้ยวกว่ากัน อยากโดนถอนงอกว่าไอ้แม่ย้อย มาเดี๋ยวเรามาเลือกพนักงานเข้าบริษัทของเราสองคนกันดีกว่า ก่อนไปเลือกเดี๋ยวเราไปชุบกันก่อน เพื่อหาว่าใครจะได้เลือกคนแรก
เป็ดจะเอาอะไร
ออกคอน
โอเคหนูคอนด้วย
งอกันไกลดีกว่า
หนูคอน
กันไกลได้ปะ
คอนเลย
ไม่รู้กันอ่ะงอคอนนะ
เป่ายิงฉุบ
โอเค จะมาเหลี่ยมกับพี่ยากน้องเหลี่ยมพี่หนากว่าเองเยอะในที่รู้เห็นนะครับว่าผมกับแนนเนี่ยจะมีเงินคนละ100,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังพวกเราเนี่ยจะมีพนักงานที่พร้อมที่จะมาทำงานกับพวกเราอยู่ คือเขาอ่ะอยากมาเข้าบริษัทพวกเราแต่เขามีค่าตัวเขาไม่ได้มาทำฟรี
โคนันครับ เป็นตากล้อง ถือโรนินได้นิ่ง ลงน้ำได้ ผมวิ่งได้ จริงๆ ผมต้องการ 30,000 แต่ช่วงนี้ครับ ไม่เล่นงานไม่ยากจนครับ ขอ10,000 เดียวแล้วกัน
ผมสั้นครับ ตัดต่อได้ CG ได้ ดูจากสายตาก็น่าจะรู้ นอกจากนั้นผมก็นอนเก่งอีกด้วย เงินเดือนผมเอาไม่แพงครับ ผมขอ 25,000 ก็พอ
ผมมาตอมตัดต่อ เงินเดือนผมเอาไม่มากหรอก15,000พอ ผมอะทำได้ ลืม
โอเคได้แล้ว
อาร์ตครับ ผมทำได้หลายอย่างครับมีตัดต่อครับแสดงกำกับไฟก็ทำได้หลายอย่างนะน่าจะประมาณสัก60,000นะ60,000เอาผมไปอ่ะรุ่งแน่นอนบริษัทไหนอะ
ผมเบฟตัดก็ได้ถ่ายก็ได้กราฟิกออกแบบได้หมดนะครับผมทำได้ขนาดนี้ค่าตัวอาจจะต้องสูงหน่อยนะครับผมน่าจะประมาณ 80,000 ครับ 80,000 จบที่คนเดียวครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้านะคะ เป็นนักแสดงให้ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนที่เหลือหนูก็ไม่เก่งนะคะ แต่ก็กำลังพยายามอยู่ค่ะ หนูขอเงินเดือนแค่ 5,000 พอค่ะ แล้วก็ขอข้าวกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยแค่นั้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินครับ ผมเป็นตากล้อง ถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายรูปนิ่งได้ บินโดรนได้ ขับเอาผาดได้ เป็นนักแสดงได้ โคตรโหดนะครับ ส่วนเงินที่คาดหวัง กลมๆไป 50,000 ดีกว่า
สวัสดีครับ วิวนะครับทำ prop ได้ครับ ผมมาสร้างเครื่องบิน สร้างรถ สร้างเรือ ถ้าไม่เชื่อก็ไปเปิดดูเอา ผมว่าแสดงได้ จัดไฟได้อีกผมเป็น gaffer เก่า นี่โชว์เหนือไปหนึ่งที ผมคิดว่าระดับผม 25,000 ก็พออยู่ได้ครับ
สวัสดีค่ะ อายนะคะ ทำได้หลายอย่างค่ะ หนูคิดคอนเทนต์ให้ได้ค่ะ แบบแปลกใหม่ ยังไม่มีใครเคยทำ แล้วก็ไม่มีคนดูด้วย หนูทอดมันเกลียวเป็นด้วยนะคะ หนูเรียกแค่10,000 เดียวพอค่ะ นิดๆหน่อยๆพอเด็กใหม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแบมนะคะ เป็นครีเอทีฟได้ แล้วก็เป็น prop ได้ ติดต่อประสานงานได้ หนูเรียกแค่นิดเดียวค่ะ 15,000 เป็นอย่างอื่นได้อีก จะใช้หนูถือกล้องได้ แต่ถ่ายไม่เป็น แค่นั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เลือกก่อน
โอเค
โอ้โหแต่ละคนแพงทั้งนั้นเลยว่ะ
พี่เป็ดเลือกดีๆนะหนูบอกก่อน
ไอ้นั่นอยากได้ไงมีในใจยัง
ก็มีบ้าง
และสำหรับคนแรกนะครับที่ผมจะจ้างเข้ามาทำงานที่บริษัทผม
ค่ะ
นั่นก็คือ น้องชายสุดยอดที่รู้ใจผมเองครับอะไร ไอ้เบฟครับน้องชายน้องเบฟครับน้องชาย
เลือกพี่เบฟเหรอ
มา
80,000นะ
80,000ครับ
ทำไมเรียกเยอะจังวะ
skill ค่อนข้างเยอะครับ
เหรอแลกเปลี่ยนเป็นสวัสดิการได้ไหมอะ
อะไรครับ
ห้องให้ยืมฟรีเมื่อวานก็ใช้นี่สวัสดิการนี้ อันนี้80,000น้องชายโอเค
ได้พี่เป็ดเลือกพี่เบฟนะพี่เป็ดจะเหลือเงิน20,000เหรอ
ใช่ตอนนี้ผมเหลืออยู่20,000ครับอันนี้ใบละ5,000
เดี๋ยวคนแพงๆหนูค่อยไปเลือกทีหลังเพราะพี่เป็ดไม่มีสิทธิ์เลือกละหนูเอาไอ้ฟ้าก่อนถูกๆเอ้า
มองเรื่องอะไรครับราคาถูก
อ๋อตัวแถม
ถูก
คือเป็นราคาถูกที่ประโยชน์เยอะ
ถูกและดีถูกและดีมีอยู่จริงเนื่องจากผมเหลือแค่20,000 บาทครับเพราะฉะนั้นผมมีเบฟและคือเบฟเนี่ยมันสามารถตัดต่อได้ ถ่ายได้ ถ้าเกิดเบฟถ่ายอ่ะพี่จะไม่มีนักแสดงเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมต้องการนักแสดงครับเพื่อมาให้เบฟถ่ายอายน้องสาวมาเลยน้องสาวมาหาพี่เลยเอาไปเลย
โอ้ ยอดเลย
พี่เป็นเรื่องอายเหรอ
เรื่องอาย
หนูเลือกคุณ
เฮ้ยขอคนนึงขอคนนั้นขอคนนั้นได้ไหม
อ้าวลงทุนผิดอ่ะพี่ชายการลงทุนมีความเสี่ยง
เชื่อทีมกูจะมี3 คนเอง ถ้าแนนไม่เลือกคนนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่ให้งบในการทำคลิปแนน50 บาท
เยอะจังอ่ะ
จริงๆอยู่คนละ500
อ๋อให้หนูเป็น550บาท
ใช่ใช่
ได้
ไม่เลือกคนนั้นเดี๋ยวพี่ให้เอาเงินพี่ไป500 บาท
ได้สุดงั้นหนูต้องมีครีเอทีฟด้วยเหมือนกันแล้วไอแบมมาหนูเลือกแบม ไป แบมน้องรักนี่มึงเป็นพระสงฆ์เหรอวันนี้ แต่งตัวตีอะไร
เอาไป
เอามา
แต่เรื่องต้องมาเสา
แล้วผมครับเหลือ10,000 เดียวซื้อใครไม่ได้แล้วนอกจากโคนันครับมาเลยน้องชาย
หนูต้องการตัดต่อมือดี
แนนพี่ยังอยู่
ยังไม่มีตากล้องกับตัดต่อนะ
ใช่ตอนนี้หนูขาดตากล้องกับตัดต่อ
หรือใช่ฟ้าถ่าย
กูดูตัดต่อได้ด้วยนะ
ไม่ฟังเลยเหรอฟังน้องเลยดิ ฟังน้องเลยดิ
80,000หนูยังขาดตากล้องมือดี
อะไรติดคอ
ไม่รู้
ไอวิวมึงถ่ายได้หรอ
ได้กูถ่ายได้ซื้อกูเลย
แต่โฟกัสมาอีกเรื่องนึง
ความไม่โฟกัสคือความตลก
กูทำได้ใช่ถูกปะกูอยู่กับมึงอะตลกอยู่แล้ว
ตอนแรกพี่คิดอย่างนั้น เห็นคลิปที่ทิ้งไอวิววะถ่ายมา3 ชั่วโมงนะใช้จริงแบบได้แบบ5 นาทีอะ จนคนคอมเมนต์อะแบบคลิปนี้ดูไม่มีอะไรเลยจริง
ๆความตลกถูกปะงั้นคนไม่คอมเมนต์ถูกปะ
คลิปที่ผมทิ้งวิวอะจริงๆฟุตยาวมากคนถ่ายแบบ 4-5 ชั่วโมงแต่มันใช้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะคนปกติแนนถึงนี้ป่ะมันถึงนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนี่ร้านอยู่ข้างหลังเว้ยแต่กล้องอะอยู่หน้า
ซื้อไก่ทอดหาดใหญ่กินครับตอนนี้พี่เห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นมีอะไรคุ้นพี่เลยวะ
ไหนอะมินบุรี
กล้องมันใหญ่
โอเคงั้นหนูต้องลงทุนหนูเรียกไอวิน
ยาคิดไม่ผิดคิดไม่ผิด
เอาไปกูยังขาดตัดต่อตอนนี้
ไอ้ฟ้าตัดได้นะ
แนนพี่ยังอยู่
ฟ้าตัดกะโหลกกะลาไป
ให้พี่เอาคำแนะนำกูไหม
ไม่เอา เสือ30,000
คำแนะนำกูไหม
ไม่เอา
มึงไม่ฟัง interview อะ
พี่เป็ดจบตั้งแต่ไอคนนั้นแล้วตอนแรก
ไม่เดี๋ยวแนะนำไงอันนี้เอาฟังหูไว้หูแล้วกันไอวินอะบอกว่าบินโดรนได้ถ่ายแบบอลังการได้
อ่ะ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนนต้องมีตัดต่อที่แบบใส่เอฟเฟกต์กับโดรนได้
อ่าฮะเออ
เพราะไม่งั้นใช้วินไม่คุ้มนะ
ถูกต้อง
อ้าวแล้วเอาคำแนะนำกูจะเลือกดิแล้วบอกไม่ฟัง
โอเคหนูเลือกพี่ซันค่ะ
โอเค
หนูเลือก5,000
เหลือ 5,000 นะครับ 5,000 นี้ก็ซื้อใครไม่ได้แล้วก็ถือว่าโบเบไปเดี๋ยวคนที่ไม่ได้ถูกเลือกนะครับวันนี้กลับบ้านได้เลยเย
โอเค อ้าว้ งั้นหนูกลับด้วยดิ
ไม่ได้ โอเคพักผ่อนน้องชายวันนี้เอาไปกินของกินข้าว พักผ่อนเลยและตอนนี้นะครับผมกับแนนก็มีลูกทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝั่งผมเนี่ยจะมีอยู่3คนมีเบฟมีอายแล้วก็มีโคนันส่วนของแนนเนี่ยจะมีวินนะครับมีฟ้ามีแบมแล้วก็มีสันกฎวันนี้ง่ายมากเลยน้องสาวสิ่งที่แนนกับพี่ต้องทำเนี่ยคือเราสองคนเนี่ยจะมาสร้างวิดีโอแข่งกันความยาว
อ้าว
1-3 นาทีคือแนนกับพี่อ่ะจะไม่สามารถลงไปทำเองได้
โอเค
เราสองคนห้ามถ่ายคลิปห้ามถือกล้องเรามีหน้าที่แค่แบบบอกเขาใช้ปากบอกและให้เขาทำเองเข้าใจพี่ไหม
โอเค โอเค เข้าใจ
อย่าเหลี่ยมแล้วก็เราสองคนนะครับจะมีเวลาทำคลิปเนี่ยถึง1 ทุ่ม 1 ทุ่มต้องส่งงานและเราเนี่ยจะเอาคลิปที่เราทำเนี่ย
โอเค อืม
ไปเปิดให้คนอื่นดู100คนและเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปของใครจะมีคนชอบมากกว่ากัน
อ่าฮะ
ถ้าเกิดแนนสามารถทำคลิปวิดีโอแล้วแบบคนชอบมากกว่าพี่ได้เนี่ย
อืม
พี่ก็ถึงเวลาแล้ว
ไม่มี
เดี๋ยว
โอเคจบคัดตรงนี้
ไม่จบ
คัดตรงนี้
ถ้าเกิดแนนแบบชนะได้เนี่ยพี่ถือว่าแนนแบบเอาบอกตรงวันนี้พี่ก็เต็มที่พี่ก็แบบไม่ทำง่อยๆ
โอเค
ซึ่งถ้าแนนแบบสามารถแบบก้าวข้ามพี่ได้พี่ก็ถือว่ามันหมดเวลาของพี่แล้ว
ไม่พูดว่าหนูเก่งแค่นั้นพอที่หนูต้องการแนนเก่ง
ไม่ ถือว่าแนนเก่งเดี๋ยวพี่จะมอบหมวกฟางให้แนนคือสืบทอดต่อพี่เลย
ไม่เอา
เดี๋ยวมาดูครับว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นยังไงแต่พวกเต็มที่ก็ตอนนี้บ่าย 3นะครับเรามีเวลา4 ชั่วโมงในการทำวิดีโอสู้ๆน้องชายขอให้เป็นการแข่งขันที่ใสสะอาดไป
โอเค
ไปครับทุกคน
ทีมเราคนน้อยกว่าแนนว่ะ
ทีมน้อยแต่ร้อยประสิทธิภาพ
หรอ
มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนพี่มันอยู่ที่ประสิทธิภาพของคน
ใช่ หยิบของให้พี่หน่อยเช็ดชู่ด้วย
เจียวของ
เอาหมดเลยเอ้ยให้นี่ก่อนไป
พี่จ้างมาทำแค่นี้ เราต้องตีก่อนว่าเราจะทำคลิปออกมาในรูปแบบไหน
เดี๋ยวเราคิดดีกว่าเฮ้ยนี่อะไร
โรนินความสามารถพิเศษของผมวิ่งได้
กูวิ่งได้
เอาแต่หนักนะ
พี่เป็ดกินได้เหรอ
กินได้สบายการทำงานทุกคนที่นี่เราต้องอย่าเครียดคิดซะว่าปิกนิกแล้วก็ไปคิดงานคือพอเราอารมณ์ดีใช่ไหมเราก็จะสนุกพอเราสนุกงานก็สนุกตามนี่คือคอนเซ็ปต์บริษัทเราสนุกไว้ก่อนงานช่างแม่ง
เดี๋ยวเราต้องมาวางแผนก่อนตอนนี้เรามีแบมที่เป็นครีเอทีฟน้องสาวมีสักอย่างสองอย่างไหมเพราะว่าพี่มั่นใจว่าทีมเราคุณภาพ
เอาเลยเหรอ ใช่ทีมเราโคตรคุณภาพแบบ control นะแบบว่าโคตรจะแบบโคตรโจรอ่ะ
ใช่ค่ะพี่ เห็นไหมเรื่องโม้คือที่หนึ่งไว้ก่อน ผลงานเดี๋ยวมาดูหลังจากนี้นะทุกคนคลิปเนี่ยมันอาจจะต้องแบบตรงกับ target เราอาจจะเป็นวัยรุ่นแต่ว่าคิดไว้ว่าพี่เป็ดคงไม่เอาแบบคนอายุเยอะมาดู
เราทำให้ใครดูพี่
คนทั่วไป
ต้องเป็นคลิปที่มีสาระต้นๆที่เหลือไม่มีสาระ
ไม่เน้นสาระดีกว่าเพราะว่าพวกเราไม่น่าคิดได้คิดไม่มีสาระกูจ้างมึงมาแพงเอาเลยดิ
ผมมีหน้าที่แค่ถ่ายตัดแล้วก็ทำอย่างอื่นผมคิดไม่ได้
มึงมาไง มึงทำอะไร
มาถ่าย
แล้วมึงมาทำอะไรให้มันนี่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวผมทำพ็อปไงถ้ามีพ็อปให้ทำผมทำได้
ไม่คิดเน้นทำ
เน้นทำ
โอเค
ได้
วัยรุ่นชอบความตื่นเต้นแต่ไม่อันตราย
มีไหมแบม
หนูมีแต่ไม่รู้ว่ามันอันตรายไหมเลย
อ่ะฮะว่ามา
เดี๋ยวเราจะทดลองวิธีการแบบเก็บของบนต้นไม้
เก็บของบนต้นไม้
โดยใช้ตัวเราเนี่ยเป็นคนเก็บวิธีแรกเราจะตายขึ้นไปเราจะใช้ พี่ซัน แต่ฟ้ารอรับอยู่ข้างล่างแต่วิธีที่สองยังคิดไม่ออก
ไม่เอาพี่ว่ามันยังขาดความ
มันไม่ยากหรอกเพื่อน
เขาเรียกว่าความแปลกสิ่งที่คนธรรมดาเขาไม่ทำกันปีนต้นไม้เนี่ยพี่ว่าใครก็ทำได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเราเข้าใจปะแล้วอะไรล่ะที่มันเป็นเราแล้วพอมันยิ่งแปลกแล้วมารวมกับเรามันก็จะยิ่งน่าดูเข้าไปกว่าเดิม
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราประชุมกันมาแบบสิ้นหวัง <laughs> ชั่วโมงหนึ่งสุดท้ายเราได้คอนเซ็ปต์แล้วคอนเซ็ปต์ยังไงครับน้องสาว
เราจะเอาแบบคลิปตลกที่เป็นกระแสหลายๆคลิปมารวมมิตรกันในคลิปเราคลิปเดียวแบบอย่างเช่นพี่เบ๊บไปซื้อไอ้นี่ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่ครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
ไม่โดนตีนะไม่โดนตีใช่ไหม
เอาค่อยว่ากันถ้าโดนตีก็ได้คอนเทนต์
ถ่ายก่อนแล้วค่อยขอโทษ
ได้
หรือขอโทษก่อนดี
ขอโทษก่อนดีกว่า
ง่ายๆครับทุกคนเราจะทำแบบเอากระแสที่ผ่านมา
หลายๆอย่างใน TikTok
จริงๆคลิปนี้เราแทบไม่ใช้เงินเลยแต่ว่าเราจะไปแบบเอาเงินเนี่ยไปเป็นแบบ
น้ำใจ
เป็นน้ำใจให้กับคนที่เราไปถ่ายไปอุดหนุนดีกว่าอย่างเช่นแบบเมื่อกี้เบบซื้อเลยนะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
แล้วก็ซื้อ
จริงๆคลิปเราไม่ใช้แต่ว่าพอถ่ายเสร็จเนี่ยเราจะอุดหนุนร้านเขาเอาเงินเนี่ยไปอุดหนุนร้านเขา
เราจะเล่นกับคนข้างนอก
นะครับก็แนวกุนตีนก็ไม่รู้ว่าวันนี้
จะโดนตีหรือเปล่า
แล้วก็ตอนนี้ครับเวลา 4:10 น.เหลือเวลาอีกประมาณเกือบ3ชั่วโมงไม่ต้องรีบดีกว่าเดี๋ยวเรานั่งก่อนสักชั่วโมงนึง
นั่งอีกชั่วโมง
และถ่ายชั่วโมงนึงตัดชั่วโมงนึงเอายิ่งงานล้นก้นเราจะยิ่งแบบมีพลัง อันนี้เราก็นั่งสบายๆเดี๋ยวนั่งขอแบบ
วางแผนก่อน
แต่งนิดนึงว่าแบบจะเอาอะไรบ้างแต่เขาคอนเซ็ปต์ข้าวประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปกัน
พี่เป็ดอะเขาชอบเปิดกล่องสุ่มใช่ปะแต่เนี้ยเราไม่มีพี่เป็ดเราตัวแทนพี่เป็ดไอ้ฟ้าไง
เอาไอ้ฟ้า
ใช่เหรอไอ้ฟ้าเลย
แทนพี่เป็ด
เป็นพี่เป็ดเลยติดไฟแล้วเป็นพี่เป็ดเลยพอติดเสร็จแล้วใช่ปะแล้วเดี๋ยวไอ้ฟ้าจะเป็นคนแบบมาเปิดกล่องสุ่มแต่กล่องสุ่มนั้นเราไม่แบบไม่ธรรมดาแบบพี่เป็ดเปิดมาแบบเจอของใช้เจออะไรเงี้ยเราจะผ้าเขียวเลยขึงสีจีวางแล้วไอ้ฟ้ามันคิดว่าแบบความคิดพี่เป็ดเป็นอะไรอยากได้อะไรในสิ่งของที่อยู่ในกล่องนั้นแหละ
ถ้าสำหรับพี่อะ
อ่างอบนวด
อ่างอบนวดมึงจะเอาอ่างอบนวดไปใส่ในนั้นเหรอ
นี่เรามีซีจี
ได้หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวอาบอบนวดยัดลงไปในกล่อง
แล้วหนูต้องคำเหมือนพี่เป็ดด้วยใช่ไหม
ไม่ได้อะมันตั้งใจเกินไปไม่มันก็ แบบติดกันดิ
อันนี้เหมือนแพ้เลยว่ะ
มึงบินโดรนไหมฉากไหนที่มึงบินได้บ้างเนี่ยตอนนี้
มันจะมีซีนหนึ่งที่ผมคิดได้
ว่าไป
ให้ฟ้าอุ้มกล่องสุ่ม
ซีนเปิดเหรอ
ซีนเปิด
ตอนเปิดเหรอ
อ่ะ
แล้วก็วิ่งเข้าบ้านมาคือแบบได้รับมาแล้วเพิ่งได้รับกล่องสุ่ม
แล้วไงต่อ
แล้วโดนก็ cinematic ตาม
เท่ๆเลยเหรอ
เท่ๆเลย
ได้
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
เริ่มเป็นราวอยู่
แล้วตอนเปิดอะไอ้ฟ้ามันยังไม่รู้จะพูดเปิดยังไงอะพี่วินลองเปิดเพลงพี่เป็ด
ยังไงกันไกลเชียงไข่ระบายไอ้ผมก็ไม่เข้าใจเอ้ผมมาทำไม
ขอมาลองนี้ทุกคนครับนี่คือกล่องสุ่ม
ทุกคนครับนี่คือกล่องสุ่มอะไรยังไงเทียนไข่หรือตาใบ
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวระหว่างที่พี่จะให้แบมพี่ซันแล้วก็วินเนี่ยเตรียมตัวฟ้าไปเตรียมตัวเองมา ไปซ้อมเป็นพี่เป็ดมาโอเคคลิปนี้ตลกผ่าน
เริ่มถ่ายทำแล้วครับทุกคน อันนี้เราถ่ายทำฉากเปิดกันอยู่
วันนี้ว่างครับ ไปหาอะไรทำดีกว่า
เอาสิกู
และวันนี้นะครับผม กูเบียดแม่ง
แล้ว CEO บริษัทนี้ไปไหนอะ
เออ CEO เราไปไหนวะ
ไปเลยเดี๋ยว CEO ตามไป ต้องมีรถส่วนตัวความเป็น CEO ต้องมีคนขับ
นั่งแอร์เย็นๆไม่ชอบ
จะไปแบบธรรมดาไม่ได้
อันนี้จ้างเป็นฟรีแลนซ์เหรอ
ไม่
ขับรถ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสั่งน้ำนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวจะพูดแบบ กวนตีนครับ แต่ไม่ได้กวนตีนขนาดนะฮะ
แล้วพี่ก็ทำหน้าแบบงงๆแบบยืนเฉย
เอาชานมแก้วนึงค่ะ
ครับ
พี่ครับผมเอาชาลี
ชาลี
เอาเดินมาเลยแบบแก้วหนึ่งครับแบบเอาชาลีครับ
เอาชาลีครับ
ซื้อด้วยซื้อด้วยซื้อด้วย
เราจะเริ่มถ่ายซีนแรกกันเลยครับผมก็คือซีนฟ้าจะหยิบกล่องตรงนี้
วิ่งแบบ
ได้เลย
คิดออกแล้ว ทำไมมันเหมือนกันจังวะ หยิบแล้วก็บอก I'm the Flash เราก็ตัด
โอเค
แล้วพุ่งไปเลย
ได้ดี
แบบไม่มีเหตุผลอะ
production 1,000 ล้านค่ะทุกคนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเงินอีก550เดี๋ยวเราไปซื้อเซ็ตหมูกระทะ
โคตรเหมือนพี่เป็ดอะทุกคน
เมื่อกี้เรามี450สั่งน้ำไป3แก้ว113 บาทเอาสุกี้แห้งกลับบ้านหนึ่งครับผมขออนุญาตถ่ายตอนทำได้ไหมครับนี่ครับผมขอภาพแบบพวกพี่สองคนแบบถือตะหลิวมาโชว์หน่อยได้ไหมครับเท่ๆหันหน้าเข้ากล้องโชว์ว่าแบบเราผัดอร่อยผัดดี
แบบมั่นใจอย่างนี้นะครับ
3 2 1
เดี๋ยวผมจะถามพี่ว่าแบบว่าเท่าไหร่ครับแล้วพี่ก็บอกว่าน้องเคยมาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมก็บอกว่าเคยมาปี
เป็นแบบเป็น feel กวน
แล้วผมก็ยืนแล้วนึงแล้วพี่ก็ทำหน้างง
ใช่พี่จะทำหน้าแบบงงๆก่อน
แล้วเดี๋ยวพอผมก็ถามแต่กระจกไม่ยากครับทุกคนแต่เราต้องดิวดีๆนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนมาถึงการถ่ายทำช่วงกลางก็คือฟ้าเนี่ยจะ cover เป็นพี่เป็ดในซ้อมหัวเราะ
ฟ้าอะไรติดคอ
พูดดังๆ
และวันนี้ครับทุกคนมาอยู่กับอะไรนะ แล้ววันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม
มูลค่า
ที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ครับผมนั่นก็คือกล่องสุ่มอะไรยังไงเทียนไขหรือตะไบไอผมก็ไม่เข้าใจเฮ้ยผมมาทำไมสมาไก่กุ้งกิ่งสมากินกุ้งไก่
ทำแบบตกใจ
เฮ้ยแล้วมันมีอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน มันมีอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน
เอาใหม่ทุกคน
เฮ้ยมันมีอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเดี๋ยวผมไปสำรวจ
ไอ้ลิ้นทิ้งไปไป
อันนี้ต้องเซตก่อนนะครับทุกคน
เหลือซีนสุดท้ายแล้วครับทุกคนแต่ว่าซีนนี้ต้องแบบยิ่งใหญ่หน่อยเพราะว่า ต้องใช้รถหลายคันยืมรถหน่อยดิเดี๋ยวเลี้ยงน้ำด้วยเดี๋ยวเลี้ยงน้ำเป็นค่าตอบแทนไม่ยืมฟรีแล้วกันยืมสัก10 คัน โอเคได้ละคันนึง
ใกล้แล้วค่ะทุกคนซีนนี้เป็นซีนที่พี่ซันได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มเปี่ยมและฟ้าได้ใช้ความสามารถในการแสดงของฟ้า
Let's go น้อง
น้องสาว
ร้านเหล้ามาแล้วเนี่ยคืนนี้ไปร้านเหล้าเลย
ไป มาจะเป็น member เลยเหรอ
แล้วขึ้น member girl ของพี่บี้ ติดอยู่ที่
ไม่ก็แบบอาจจะแบบมีรูปไงมาจะเป็น member เลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ชาย พี่ปิมพี่บี้ มาจนเป็น member เลยเหรอ
อันนี้ในใจใช่ไหมในใจต้องเล่นไง
ในใจเลยเฮ้ยมีที่นี่ด้วยเหรอมึงต้องทำ feel เขินนิดนึงแต่มึงก็ยังต้องเล่นเป็นพี่เป็ด
พี่รู้แล้วจะจบยังไงถ้างั้นก็ในใจไม่เคยมีผู้ใด
เอาหน้าวินมา
ในใจผมอะมีน้องฟ้าด้วยเหรอ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด ว่า
เหลือแค่ตัดเป็นหน้าที่ของพี่ซันสุดท้ายเยี่ยมมากน้องสาวอาจจะต้องฝึกอีกนิดหน่อยแต่ว่า
ต่อไป
คุ้ม5,000กับที่พี่จ้างมา
นี่คือเบื้องหลังการ เอารถมาจอดอะไรกัน ประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยเห็นคันแรกเนาะโอเค3 2 1เดินเลย
และตอนนี้ครับถ่ายคลิปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเหลือมาตัดต่อแต่น้องชายมีเวลาชั่วโมงเดียวนะ
แบบเดียวพี่
นี่ตอนนี้ 6:08 น.เหลือๆสบายๆ
ของหนูจะเสร็จแล้ว
หน้าไปหอยสูที่ มึงว่าของมึงเป็นไง
ต้องรอดูตอนตัดเสร็จ
หรอ
หนูก็นึกว่า
พี่ว่าพี่ไม่น่ารอด
ของหนูก็
แล้วกันใจ
เน้นเอฟเฟกต์
หรอของพี่ไม่มีอะไรเน้นเลย และตอนนี้นะครับพวกเราทั้งสองทีมก็ทำคลิปวิดีโอของแต่ละคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างน้องสาววันนี้
หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
พี่ก็ว่าพี่ก็ทำเต็มที่สุด มันแปลกๆเว้ยเพราะว่ามันไม่เหมือนปกติทุกคนเพราะปกติเนี่ยแบบสมมติผมอยากทำอะไรผมสามารถบอกได้เลย
ใช่
แล้วก็แบบทำให้ดูได้แต่อันนี้มันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนคลิปปกติเพราะว่า
มันอาจจะเก้งๆกังๆหน่อยหนูก็ตอบไม่ถูกอ่ะแบบถ้าทุกคนบอกว่ามันห่วยหนูก็ขอโทษด้วย
แต่ว่าเราสองคนก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตอนไปถ่ายเนี่ยก็มีตากล้องไปด้วยแล้วก็พยายามแบบไม่เอาความคิดเราใส่เข้าไปเยอะเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเจอใหม่พรุ่งนี้ครับเพราะตอนนี้ดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคลิปไปให้คน100 คนดูกัน
ด่าได้แต่อย่าแรง
และตอนนี้ครับผมก็ได้มาอยู่กับน้องๆมหาลัยม.กรุงเทพครับผมทุกคน ทั้งหมดนี้นะครับมีร่วมกว่า100ชีวิตก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องๆดูคลิปวิดีโอที่เราสร้างขึ้นและเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดไปดูคลิปแรกเลยครับ
วันนี้ว่างครับ ไปหาอะไรทำดีกว่า เท่าไหร่ครับพี่
น้องเคยมาเท่าไหร่ครับ
ผมเคยมาฟรีครับ
ฟรีเลยครับ
เอาชานมแก้วหนึ่งค่ะ
ครับผม
เอาชาลีครับ
พี่คะโทรศัพท์ผมค่ะ
อ๋อไม่พี่ไม่ถ่ายรูปครับ
โอเค อันนี้คือคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปสองกันต่อเลย
And the Fed และวันนี้ผมได้ทำการเปิดกล่องสุ่มที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ครับผม นั่นก็คือกล่องสุ่มอะไรยังไงเทียนไขหรือตะไบ ไม่รอช้าครับทุกคนเรามาเปิดกันเลย อย่างแรกเลยนะครับทุกคน โค้กครับผม ให้มาทำไมอ่ะอย่างที่สองโค้กอีกครับทุกคน
เจอกล่องสุ่มเลยวะเนี่ย
และอย่างที่สามนะครับ เฮ้ย มันมีอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปสำรวจก่อนนะครับ เฮ้ยที่เราเพิ่งไปเมื่อคืนนี่หว่าที่มีไอ้ เดฟกับไอ้หญิงสองคนนั้นน่ะ
ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด
เฮ้ย มิงไปได้เหรอ เฮ้ยพี่ชาย พี่ปิมพี่มาเป็น member เหรอพี่ มาแล้วก็ ขอหน่อยแล้วกันน้องๆขอเบอร์ตองครับไป1 2 3เฮ้ยเดี๋ยวกันนะในใจผมอะ มีน้องฟ้าด้วยเหรอ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด ว่า
แล้ววันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน
ในใจไม่เคยมีผู้ใด
ไอวินกูไล่ออก ไอวินกูไล่ออก
อันนี้คือคลิปที่2ไอ้ก่อนหน้านี้คือคลิปแรกก็เดี๋ยวอยากให้น้องๆแบบมาช่วยโหวตหน่อยว่าคลิปไหนที่กับน้องๆมักชอบมากกว่ากันเดี๋ยวมาได้เลยครับเดี๋ยวอันนี้เพื่อความโปร่งใส
โอ้ยไม่อยากดูเลย
เดี๋ยวเราจะไม่ดูเดี๋ยวเราให้อาจารย์ดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์ให้พี่หน่อยนะ
โอ้ยไม่อยากดูเลย
โอเคเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำก่อน
นี่ครับทุกคนตอนนี้น้องๆก็โหวตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมานับคะแนนกันดีกว่า
ไม่ต้องนับก็รู้แล้วค่ะพี่อาร์ต
ก็ที่เห็นนะทุกคนฝั่งนี้ก็น่าจะชนะแหละเราจะมารวมคะแนนก่อนว่าได้คะแนนห่างกันเท่าไหร่1 2 3 4 5 57เกินครึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้รวมคะแนนแล้วได้18คะแนนนะครับทุกคนมันเห็นผลแล้วว่าวิน
ชัดเจน
การร้องเพลงของวินไม่ช่วยอะไรเลย
พร้อมหรือยัง
ที่
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ไม่ค่อย
ทำไม
คือทีมหนูอ่ะจะไม่ค่อยเก่งด้าน entertain
ไม่พูดเลยดีกว่าสุดท้าย
เอ อ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะสุดท้ายผมไม่ได้คนตัดสินแนนไม่ได้คนตัดสินนักศึกษาชาวมกรุงเทพตัดสินมากกว่าอันนี้
ยอมแพ้ก็ได้ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
บอกก่อนนะครับว่าก่อนเปิดให้ดูอ่ะผมไม่ได้บอกเลยนะว่าอันนี้คลิปใครอันนี้คลิปใครเพื่อแบบเพื่อความเท่าเทียมกลัวว่าแบบเดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยก็อันนี้
ของใคร
คนรู้ว่าเป็นคลิปของพี่เป็ดอ่ะคนเลยให้คะแนนเยอะกว่าไม่ใช่นี่คือเราบอกเป็นแบบคลิป1คลิป2คลิปที่เปิดเนี่ยของผมมันจะเป็นคลิปแรกของนายจะเป็นคลิป2 แล้วเรามาดูคะแนนกันครับ
ถูกต้อง
เอ๊ะใครได้คะแนนน้อยโดนเลยนะ
ไม่มี ไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกเหรอก็ถ้าเกิดแนนได้คะแนนน้อยมากกว่าพี่เยอะก็เดี๋ยวต้องเข้าคอร์สพิเศษแล้วกัน เดี๋ยวว่ากันทำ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 
ของหนู
มีคนเข้าทั้งหมดนะครับประมาณ 75 คนนะครับจริงๆมี100กว่าแต่ว่าบางคนกลับ
ค่ะ
แต่คะแนนเอกฉันท์ครับก็มีคนโหวตให้คลิปที่1นะครับคลิปแรกคือคลิปของผม57คะแนนส่วนคลิปของแนนนะครับ18คะแนนครับ
จริงๆคะแนนหนูอะก็คนที่กลับไป
ก็แพ้นะ
เขาก็แพ้แต่แพ้แบบสูสีนี่อันนี้มันแพ้แบบต่างกันเกิน
มีคนชอบ18คนนะเว้ยแนนไม่ใช่ศูนย์นะเว้ย
Genius คนฉลาด Genius
ผมจะบอกอะไรให้
ดูเป็น
หนึ่งใน57คนนี้ครับมีอาจารย์ที่สอนมหาลัยด้วย
ไม่คือต้องพูดก่อนว่าอันเนี้ยเขาเป็นอาจารย์ภาคโฆษณา
อาจารย์คนนี้สอนดีทันสมัย
สวัสดีถูกต้อง
ทันสมัย
ถูกต้อง
ดี ถ้าเกิดยังไม่เชื่อและน้องๆล่ะครับชอบคลิปไหนกันคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบคลิปทีมผมทำหรือคลิปแนนทำเดี๋ยว
เกหนูยอมรับความพ่ายแพ้แล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกมาไม่ต้องพิมพ์
คอมเมนต์บอกกันว่าชอบคลิปไหนนะครับและอยากให้ผมสอนแนนยังไงคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เมื่อมาเจอสกันไหนเชิญไพลาเพราะว่าลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับ
ลุงนี้ซื้อให้คนนั้นมาพี่เป็ดก็แพ้ไม่น่าเลย
ซื้อเยอะไอคนนั้นไม่ต้องถ่ายก็ได้ โง่อะไรถ่ายโรนินได้โทรศัพท์
ananped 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 yeah.